ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม คลิปนี้มาเลขกองหน้าของโกเบนะครับผมวิเซลโกเบก็คืออ่า Ōsako นะครับผมยูยะ Ōsako นะฮะ โอเค นะครับผมไปเลข nominating ดีกว่านะครับผมที่เป็น feature นะใน standard ไม่ค่อยคม standard ไม่ค่อยคม มาเอา feature ดีกว่านะตัวสี่ดาวมีสองอันนะฮะมีสี่ดาวอยู่สองอัน ก็จัดไปดีครับนะครับผม โอเค อยู่นี่ครับผมนะสำหรับ Ōsako นะฮะความคมเท่าไหร่ ความคมเท่าไหร่แปดสิบเอ็ดโอเค ดีเลยนะนะครับผม ดีเลยนะ กระโดดได้แข็งแกร่งดี โอเค skill เหรอ ยิงเนี่ยไม่ต้องจับบอลนะครับผม ได้แล้วหนึ่ง skill ยิง โอเคไปสี่ดาวนะตัวนี้นะตัวนี้เป็นสี่ดาวไล่ไปดิไล่ไปดินะฝึบเรียบร้อย เรียบร้อยนะ Ōsako นะครับผมก็ถือว่ามันเหมือนเป็นการตลาดเหมือนกันนะโคนามิ เอาตัว J League มาพร้อมกับอีเวนต์ของ J League โอ้โห คือยังไงก็ต้องเลขนะครับผม ยังไงก็ต้องเลขนะ เพราะว่าไอยูฟ่าเนี่ย แพ็กยูฟ่าเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีสามดาวเลยนะครับผม ไม่มีสามดาวมีแค่สี่ดาวกับห้าดาวนะ โอเค แต่ก็ดีเหมือนกันนะ J League ก็ถือว่าเล่นอีเวนต์ได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าเล่นไปแล้วก็เล่นอีเวนต์ได้ง่ายขึ้น อยู่ที่ว่าคนจะใช้ทีมไหนด้วยนะ แต่ผมใช้โกเบนะครับผมวิเซลโกเบก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีอินเนสตาที่แบบจ่ายบอลดีๆเลยหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี feature สองตัว ถือว่าโอเคเลยนะครับผม มาลงแทนไปดีเก้าสามนะครับผม ทีมก็น่าจะคมขึ้นนะครับผม น่าจะยิงดีขึ้นนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.